สวัสดีค่ะ เขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ถือเป็นปูชนียสถานทางพุทธศาสนาที่สำคัญ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักเขาชีจันทร์ให้มากขึ้นค่ะ
เขาชีจันทร์อีกหนึ่งสถานที่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชลบุรี มีพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาหินในลักษณะพระพุทธฉายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ก่อสร้างตามพระดำริของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระญาณสังวร เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร โดยได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติปีที่ ห้าสิบ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยในการแกะสลักลายเส้นของพระพุทธรูปด้วยพระองค์เอง และพระราชทานนามว่าพระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดา มีความหมายว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดาที่รุ่งเรือง สว่างประเสริฐสุดดุจดังมหาวชิระ เป็นพระพุทธรูปแบบประทับนั่งปางมารวิชัย แบบนูนต่ำ มีขนาดความสูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร หน้าตักกว้าง เจ็ดสิบ เมตร ฐานบัวหรือบัวบัลลังก์สูง ยี่สิบเอ็ด เมตร รวมความสูงทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ในระยะแรกการสร้างองค์พระพุทธรูปได้มีการออกแบบรายละเอียด และก่อสร้างเพื่อปรับแต่งเสริมความมั่นคงแก่หน้าผาก่อน และวาดภาพพระพุทธรูปลายเส้นต้นแบบบนหน้าผาด้วยระบบแสงเลเซอร์ ตกแต่งเซาะร่องจนแล้วเสร็จ ปรากฏว่าการมองเห็นภาพพระพุทธรูปไม่ชัดเจนตามที่คาดการไว้ จึงได้เปลี่ยนแปลงเป็นติดโมเสกสีทองแทน ทำให้ปัจจุบันเขาชีจันทร์มีความสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตา โดดเด่นท่ามกลางภูมิทัศน์ที่เป็นธรรมชาติ นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องมาเยือน
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีวัดญาณสังวราราม ผ่าน องค์วิหารเซียน จากวิหารเซียนก็มาที่องค์พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์นะครับ เที่ยวที่นี่มีโครงการพระราชดำริป่าสิริเจริญวัฒน์ที่มีเส้นทางจักรยานก็มาเที่ยวได้ทั้งวันนะครับ มีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่มากมายนะครับ
นอกจากนี้บริเวณโดยรอบเขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรียังเป็นเส้นทางจักรยานเส้นทางใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวพักผ่อนท่ามกลางทิวทัศน์ธรรมชาติซึ่งอยู่ในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่โดยรอบวัดญาณสังวรวรารามวรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับได้ว่าเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายมิติทั้งการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและยังมีพื้นที่ใกล้เคียงกับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดชลบุรีอาทิวัดญาณสังวรวรารามวรมหาวิหารวิหารเซียนสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงเป็นต้น
ความสวยงามของพระพุทธรูปแกะสลักลายเส้นบนหน้าผาสูง หรือพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดา เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สวยงามของจังหวัดชลบุรี ด้วยมีลักษณะการก่อสร้างสวยงาม แปลกใหม่ งดงาม ทรงคุณค่า และยังมีประวัติศาสตร์และเรื่องราวที่น่าสนใจ สวัสดีค่ะ